สบายดีสบายดีสบายดีตอนเศร้าวังเวียงเนาะผู้ดใดซีมาดินมาเที่ยววังเวียงก็ศึกษาตัาตืตมเนาะอันนี้มาแนะนำในหนึ่งอาหารเศร้าวังเวียงเนาะสำหรับอาหารเศร้าวังเวียงจะเป็นแซนด์วิชเนาะแซนด์วิชจะมีหลายใสจะเป็นเบคอนซีดเป็น ลหลายอย่างเนาะมาเรียกเอายูนา้านเพนจะมีให้เลือกหลายอย่างหน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้เลยเนาะอาจจะใส่หลายอย่างบางคนอาจจะมักแนวหนึ่งบางคนอาจจะมักใส่หัวบับวบางคนอาจจะบ่มักเนาะมาเรียกเบื่งตามตามใจตามสไตล์ของตัวเองได้เลยเนาะแซ่บห้พองแซ่บเนาะโอเคโอเค